สวัสดีค่ะ คุณยายบัวทองนะคะ คุณยายบัวทองของเรานะคะ นี่คือคะแนนส่วนแบ่งของน้องนะคะ ของคุณยายนะคะ แม่ขวัญป้อนให้แล้วนะคะ พี่ๆแม่จ๋านะคะ ขอบคุณทุกคะแนนทุกกำลังใจทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์นะคะ ของทุกๆท่านเลยนะคะ ที่แวะมาเมตตาอุดหนุนผลไม้ช่วยคุณยายๆนะคะ เพื่อสมทบทุนคะแนนนะคะไว้ซื้อต้นสับปะรดซื้อสวนสับปะรดนะคะ ให้พ่อควานเติมน้ำมันรถไปตัดหญ้านะคะพี่คุณแม่จ๋านะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องช้างทั้งสี่เชือกของแม่ควานนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ จงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะมั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาเลยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนขอให้สุดแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ แม่ควานนะคะ ขอเป็นตัวแทนน้องช้างทั้งสี่เชือกนะคะกราบขอบคุณแม่แม่พี่ๆใจดีใจบุญทุกทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ป้อนผลไม้คุณยายออกัสกันนะคะ ป้อนผลไม้คุณยายออกัสค่ะ นี่คือคุณยายออกัสของเรานะคะ อายุหกสิบหกปีนะคะ ขอบพระคุณทุกคะแนนทุกกำลังใจนะคะ ของพี่ๆแม่ใจดีใจบุญทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะมาเมตตานะคะ อุดหนุนผลไม้นะคะช่วยน้องๆยายๆนะคะ เพื่อสะสมคะแนนนะคะ ไปเติมน้ำมันรถนะคะ ให้พ่อควานเติมน้ำมันรถไปตัดหญ้านะคะ ซื้อต้นสับปะรดซื้อสวนสับปะรดนะคะคุณพี่คุณแม่จ๋านะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาคุณยายๆของเรานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปหาน้องจันเจ้ากันต่อเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณยายทานไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ กวักเงินกวักทองนะคะ กวักเงินกวักทองนะคะ น้องจันเจ้าของเรานะคะ สวัสดีนะคะ ขอสวัสดีคุณพี่คุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะแม่ควานต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคะแนนทุกกำลังใจนะคะ ทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์นะคะ ที่เมตตาน้องช้างทั้งสี่เชือกของแม่ควานนะคะ นี่คือส่วนคะแนนนะคะ ส่วนแบ่งนะคะ คะแนนของน้องจันเจ้าของเรานะคะ อายุยี่สิบสามขวบนะคะ แม่ควานป้อนให้แล้วนะคะ พี่ๆแม่จ๋าทุกแม่แม่พี่ๆจ๋านะคะ แม่ควานป้อนให้แล้วนะคะแม่แม่พี่ๆจ๋านะคะ แม่ควานขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีชัยมั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้น้องจันเจ้าของเราด้วยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้ก็อึมครึมนะคะ ฝนน่าจะเทลงมาอีกนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะอึมครึมนิดนึงนะคะ ฝนน่าจะเทลงมาอีกนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ